ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับก็ส่งดีเบตได้ดีระบบไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม โอเควันนี้ก็อยู่กับแมตช์เกรียนๆแปลกๆนะครับบอกผมว่าเฮ้ยแมตช์อะไรวะเนี่ย มี Thunder สาม บี เอ สองนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะฮะเรื่องมีว่าวันที่เซิร์ฟเน่านะไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ มันก็จับคู่ห้องได้ไม่ได้ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันก็เลยไปสร้างห้องเล่นกันนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเหมือนฝ่าย Thunder เนี่ยแม่งมาด้วยกันสามคน แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ดันมาด้วยกันเจ็ดคนนะครับก็คือ ไม่ไม่นะไม่อาจอาจจะไม่เจ็ดอาจจะมาห้าอะไรเงี้ยแต่แบบ รู้จักกันนะเข้าใจไหมเหมือนเหมือนเบเฮสองตัวในฝั่ง Thunder ไปรู้จักกับ ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับมันก็เลยกลายเป็นหัวกันมันก็เล่นแบบว่าแปลกๆเล่นเกรียนๆนะเห็นไหม เนี่ยเอาวอร์ดมาปักให้ดิสเห็นไหมเห็นไหมว่ามันรู้จักกันนะมันเอาวอร์ดมาปักให้ดิสอะ เนี่ยเบเฮรู้จักกับเจลาแน่นอน นะฮะเห็นไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเกมเจ็ดต่อสามนะครับฝ่าย Thunder สามตัว แล้วก็เบเฮเนี่ยพยายามกลั่นแกล้งไม่ว่าจะตันไม่ว่าจะเอาวอร์ดไปปักไม่ว่าจะแกล้งทุกอย่างเพื่อให้ทีม Thunder แพ้นะฮะมันก็เริ่มเป็นอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างห้องนะ ผมว่าไอไอไอ Thunder เป็นคนสร้างแน่นอนเพราะว่ามันติ๊กให้ฮีโร่ซ้ำกันได้อะฝั่งตรงข้ามไม่รู้ไงว่าซ้ำกันได้ <laughs> มันก็เลยหยิบเซตปกติมาแต่ Thunder ผมว่ามันรู้ซ้ำได้ครับเลยกด Thunder มา กล่าวแบบว่ามันเกณฑ์เต็มที่นะครับ แต่แต่ดันไม่เป็นอย่างที่คิดนะฮะฝ่ายเดียวกัน ดันรู้จักกับฝ่ายตรงข้ามมันดันมาด้วยกันกับฝ่ายตรงข้าม เรื่องก็เลยเป็นต่อจากนี้นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไง ฝ่ายไหนจะกำชัยชนะไปนะครับ <laughs> เออ ไอ้ Thunder ผ่าเวลหก คนละทีเนี่ย ต้นเกมมันอาจจะ work นะ แต่ท้ายเกมไปมันฝั่งตรงข้ามมีตัวทองมีกันเวท มีอะไรกันมันอาจจะผ่ากันไม่เข้านะ อ่ะฝ่ายเรานะมีเบเฮสามเฮ้ยมี Thunder สามเบเฮสอง ฝ่ายตรงข้ามว่ามีเต่ามีโนเมดมีเบเฮอีกตัวหนึ่งเจลาครับแล้วก็สแคป มีเจลาด้วยนะ ยังไงเรียบร้อย สกอร์ดามก็จริงนะครับเพราะว่ามันเวลหกมันก็ผ่าคนละทีฝ่ายตรงข้ามก็ตายห้าอยู่แล้วต้นเกมอ่ะ แต่ท้ายเกมเลย ท้ายเกมที่เดียวโอ้ยยังไงครับผม เบนี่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 ตันปิดทางนี่ดูเดินปิดอีกโอ้โหอย่างเซฟ อ่าเจ็ดต่อสามเจ็ดเจ็ดต่อสามนะครับ เกียนเจอเกียนกว่าอ้าว ดูปิดทางอีกโอ้โห เอาแล้วครับมันละมึงมันโอ้เหี้ยเหี้ยจริงเอาแล้วครับเกียนเจอเกียนกว่าครับผม บิงเหอะเชื่อกู สบายอ่า ไม่บิงหนีไปได้ ไอ้เหี้ยแม่งตันตัดไม่ให้ไป อ่าสกอร์ของก็ประมาณนี้ครับ ทันเดอร์สามตัวแน่นอนว่า kill คนละสิบสาม สิบห้า สิบหกตัว มัน ผ่า ulti คนละทีฝ่ายตรงข้ามตายห้าอยู่แล้ว
We move with the winds.
นะฮะ เพราะว่าผ่าดูดิแม่งมีรี skill อะ จะไปเหลือห้าเลยอะผ่าห้าทีหกทีใช่ไหม มีรี skill สองตัวอีกตัวหนึ่งไม่มีแต่ว่าผ่าได้ห้าทีทันเดอร์ผ่าห้าทีใครจะไปรอดอะ
The elements are restless.
อ้าวเคาน์เตอร์โดนไป
Feel my wrath.
เนี่ย skill สองผ่าไป ulti ไป ulti ทีหนึ่งอ่า แม่ตาย ulti อีกโอ้โหความครับผม
Stay down.
ฝ่ายทันเดอร์ก็เกรียนอยู่
I am here.
ถ้า ulti พร้อมกันรี skill พร้อมกันเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามก็ตายหมด นะฮะแต่อาจจะแบบมีตัวทองอาจจะรอดหรือเปล่า เจลาก็มีตัวทองแล้วเจลา skill มันซับเวทได้อยู่แล้วนะครับ เต่าอาจจะมุดหนีได้
We move with the winds.
สกอร์ตอนนี้ก็แน่นอนนะสี่สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด แต่เกมนี้ไม่ง่ายเนี่ยเพราะว่าเบเฮสองตัวฝ่ายเราเนี่ย ไปรู้จักกับฝ่ายตรงข้ามนะครับมาด้วยกันกับฝ่ายตรงข้าม ปะอไหน
Feel my wrath.
อ้าวเจอเต่าเกี่ยวพาพารัวๆ ทำไมเลือกทันเดอร์กะเอามาผ่าเกียร์อย่างเงี้ย ไม่เอาตัวอื่นวะ ตัวซ้ำตัวอื่นเกรียนเกียนเหรอตัวอะไรอะ เป๊ป <laughs> เป๊ปก็เกียนมาเออเกียนหลายตัวเกียนหลายตัว ที่เราเคยเล่นฮีโร่ซ้ำนะ
We move with the winds.
เบอาจจะ spy บอกด้วยนะ ผมว่านะจะบอกเอ้ยแม่งมาบนอยู่สามอะไรเงี้ย มีโอกาสเป็นไปได้สูง
The elements are restless.
นะครับถ้ารู้จักกันเนี่ยแม่งบอกกันอยู่แล้ว
One of your structures is under attack.
นี่ครับตันปิดคีบเขาอีก เออทันเดอร์ดีแม่งคนลาวาตาด้วยนะ จะแบบว่าแยกออกนะครับว่าใครเป็นใคร เฮ้ยผมว่าถ้าอวตารเดียวกันแล้วออกแยกร่างมันจะสร้างความสับสนกันนี้นะ อ่ะสมมติว่าถ้าเราเล่น นินจาหรือว่าแซนอะไรเรียกอวตารเดียวกันทุกคนเนี่ย ใช่ไหม มันก็จะสับสนว่าเฮ้ยตกลงแม่งร่างปลอมหรือว่าของจริงวะเนี่ย
I am here.
<laughs> เออ อ้าวเต่าลอยกลางครับ พามา เออ ยังไงอ่าเต่านี้เอาไปได้นะครับ อาเบเฮก็ไปให้เจลงเจลาคิวกัน เต่าจะอิ่มแล้ว อ้าวบิงหนีไหมอ่ะ <laughs> เออชิบหาย
Ride the lightning.
ผมว่าช่วงต้นเกมมันมัน work อยู่แล้วทันเดอร์ แต่ท้ายเกมไหวไหมอันเนี้ยต้องดูอีกทีนะครับ ท้ายเกมมาเหนื่อยแน่ อ่าเอาเป็นเคียวเคิร์ลกัน
The clouds darken.
นี่ครับมีรี skill กิมมอสามคนรี skill สองคน ไม่มีตัวตีบ้านนะมีแต่ skill เบเฮสองสองคนก็เป็นกบฏ
I always strike twice.
ออไปเลย
The elements are restless.
มีการสั่งออครับเต่าลงมาใบ ยังไงโนแมดโอ้โหมีเขียว แล้วโนแมดเคาน์เตอร์เรียบร้อยครับ ไปของข้ามเสียไปสองครับผม เจอเต่าเกี่ยวตาย ดูเบเฮดูเบเฮ เบเฮล้อปิดทางชัวร์ ตัวนี้ไม่มีบิงด้วยเรียบร้อยเอ้ยบังบังไม่ให้มาช่วยเพื่อน เอ้ยปิดสองทางเลยโอ้โห ยังแซ่บ <laughs> ก็ปวดหัวเบา อ่ะคิดว่าฝั่งไหนได้เปรียบระหว่างเจ็ดตัวกับทันเดอร์สามตัว นั่น <laughs>
One of your structures is under attack.
เกรียนกับเกรียนนะครับผม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะชนะนะ ไอ้เหี้ยคนแบบนี้ก็มีในโลก ทันเดอร์บอกนะครับ เฮ้ย สู้ต่างไม่ได้แล้วเหรอ กดรี skill ผ่ากิมมอ วายครับ เบเฮปิดทางไปเรียบร้อย นะแบบว่าก็เดินตีกันเล่นให้คิวเล่นๆขำๆไปโอ้โห ไหวไหมเอ่ย ทันเดอร์ไม่มีไม่มีไม่มี damage ตีอ่ะ
The elements are restless.
โอ้โหโนแมดรอไปโนแมดโนแมด โนแมดโอ้โหตายครับ
Dark.
มีการโหวตยอมแพ้ ป้านะสู้ไม่ได้นะครับ
Legion Barracks has been destroyed.
เออเรียกตัวผิด
Legion Barracks has been destroyed.
โดนบาแลกกลางไว้ก่อน
Always.
มันไม่กดให้เราหรอกอ่าใช่ครับต้องการสี่เสียงเพื่อยอมแพ้แต่ไฟทันเดอร์มีแค่สามคนนะครับหมายความว่าถ้าไอเบเฮสองคนไม่กดให้นะครับก็ไม่ได้การรี ก็ไม่ถูกรีเออ
Feel my wrath.
คนแบบนี้ก็มีในโลกว่าพวก แน่นอนว่าเกมนี้ไม่ได้รีหรอกเพราะว่าไม่กดให้ โดนบาล่างครับผม เอายังไงครับ จะแก้เกมยังไงดี
The Hellborn have destroyed a Legion
จะไปสู้
Ride the light.
tower.
ไปสู้อะไรได้กับทันเดอร์ ต้นเกมก็ได้คิวอยู่แล้ว ถ้าเวลหกนะ <laughs> แต่ปล่อยยื้อมานาทีที่สามสิบครับ ขนาดมีเจ็ดตัวต้องใช้เวลา ทันเดอร์บอก เอาเฮียแล้วปิดทาง
I am here.
เอาโนปิดอีก โอ้โห โนแมด โนแมด กดรีสกิล เฮ้ย หนีไม่ได้ หนีไม่ได้ ตายไหม โอ้ย ตายครับผม ออกเลยกูว่า อ่า เริ่มมีการหัวร้อนแล้วครับ เจออย่างนี้ไปก็หัวร้อน นี่ฮะ อันตีพาไปสแคปแตก มีกันอันเปล่า มีคนนึงเปล่าเพื่อน
I am here.
มีคนนึงเปล่า มีคนนึงเปล่า เร็ว เปิดดัต ตัวนี้ว่าไง
Fury!
ตามมาช่วยแล้ว
One of your structures is under attack.
ยังไงตัว นี้ พาไป
We move with the winds.
ทีเดียว ทีเดียวสวยเรียบร้อยโนแมนตายครับผม
Stay dead, you fool.
Feel my wrath.
อ่ะมากันเต่าหน่อยดิ ผมว่าหลังๆก็เริ่มไม่ตายนะ damage สี่ร้อยห้าสิบ
One of your structures is under attack.
สองทีก็เก้า ร้อยครับ ได้ประมาณห้าที สี่ห้ายี่สิบ ได้ประมาณสองพันสองนะ ถ้าผ่าพร้อมกัน แต่ว่ามีกันเวทไปสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไปครึ่งหนึ่ง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพันสอง เอ้ย จากสองพันกว่าครับ ลดไปสี่สิบเจ็ด เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง เหลือพันสองไหม นะฮะ ผ่ากันทุกคนนะครับ คนละสองที สองที อีกคนหนึ่งทีหนึ่ง damage เข้าอยู่
I always strike twice!
ประมาณ พันเดียว ถ้ามีก่อเวทเนี่ย damage เข้าอยู่พันสองเท่านั้นเอง นะฮะ ก็ตอนนี้ต่อให้ผ่าห้าทีนะครับ ก็ไม่สามารถเอาเต่าตายได้นะครับ หรือว่าสแคปเองก็ตาม สแคปอาจจะเกือบตายเลือดพันสี่ แต่เต่าไม่ตาย เนี่ยสองผ้า อุ้ยสัตว์ ไม่มีกิมมอยนี่หว่า อ้าวไม่รู้ครับ ถ้ามีกิมมอยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
Contemptible.
กิมมอมันก็มีพิษ บางตัวก็มีจ่อเวทใช่ไหม
Is under attack.
มีไหมเอ่ย อ่า มีจ่อเวทตัวหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะแรงอย่างที่ผมคำนวณประมาณหนึ่งเอาเบเฮแม่งปิดครีป
Feel my wrath.
แม่งเรียกบอลแรกมาบนแล้ว
Ride the lightning.
<laughs> แม่งเอ้ย เป็นเบเฮที่แม่งเกรียนได้อีกอะ ปิด <laughs> ปิดทางไม่ให้กลับบ้านอ่ะ โอ้โห
Lightning will always catch you.
The clouds darken.
นะพยายามขัดขวางทุกวิถีทางนะฮะ วอร์ดเบิร์ดซื้อเก็บไว้ไม่ให้ได้ใช้เลยนะครับ นะวอร์ดนี้แบบว่าซื้อตุนไว้คนเดียว นี่ซื้อวอร์ดฟ้าตุนไปเก้าอันนะครับ โอ้ย
We move with the winds.
เอาไงดีครับแมตช์นี้
I always strike twice.
ทันเดอร์ทีมทันเดอร์ว่าไง นะมาวอร์ดให้อ๋อมาวอร์ดให้ดิส นี่ครับมาวอร์ดให้ดิสครับหลักฐานคามือเลย นี่มาวอร์ดให้ดิสส้มดิสฟ้า เรียบร้อยครับผม
We move with the winds.
<laughs> เศร้าเลยครับทันเดอร์ หวังกดทันเดอร์สามตัวมาตีพร้อมกัน แต่ว่าเจอ เจอเกียนกว่านะครับเกียนเจอเกียนกว่า สองตัวแม่งเสือกรู้จักกันอีก
The elements are restless.
<laughs> ไม่บังเอิญนะแมตช์นี้ไม่ได้บังเอิญเพราะว่าเป็นการสร้างห้องนะสร้างห้องก็คนรู้จักกันจอยกันได้ เอาไงดีครับตอนนี้
We move with the winds.
ไปลุ่มผ้าโอ้โหเจอเคาน์เตอร์ สกอร์ก็ประมาณนี้ฮะโอเค
Lightning will always.
อุ้ยเต่าจะอิ่ม อ่ะสกอร์คนละสิบเจ็ดสิบ แปดตัวยี่สิบตัว
I am here.
นะครับผม เฮ้ยอ่าโนแมด โนแมดแห้งดีครับผมอ่าตายเยอะเหมือนกันเว้ย
We move with the winds.
โนแมดตายสิบหก เอากันเบกันหมดเลย เอาเต่ามันมุดหนีได้อยู่
Feel my wrath.
ระวังเบเฮปิดทางแล้ว
The clouds darken.
อ่ะบิงลงมาก่อนนะครับ เจลามา กดเขียวครับแล้วกลับบ้านก่อนเลยฟื้บ
We move with the winds.
โอ้ยปิดทางแล้ว ไอ้นี่รอปิดอีก
The storm strikes.
<laughs> จะมีสแต็กวอลแลกอีกเหรอ ฝ่ายตรงข้ามว่ามีเบเฮอีกตัวหนึ่งนะ เอ้า ไม่บอดเล่นน้ำเขืออะไรอะฮะเจลา
Feel my wrath.
โอ้ยตายอยู่ครับเต่า อ่ะลุมพาวอลเล็กไปไป โอ้โหพาเหนื่อย อ่ะเรียบร้อยอ่ะวอลเล็ก
The elements are restless.
ระวัง
เอาคองเหรออุ้ยอย่าเอาเลย เอาคองมันปิดทางอีก ไปดูตัวล่างครับ ยังไง โดนเสกเหรอมีตัวทองแล้วไง
The storm strikes.
เอาว่ะ เดี๋ยวเดียว <laughs> โดนว่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มา มาดันป้อมล่างคนหนึ่งครับ
The Legion have destroyed a
ไปกลาง สองคน
The elements are restless.
Hellborn tower.
อืม เจลาแม่งมีโล่ซับเวทอะดิ เหมือนตัวทองเลย
We move.
โอ้โห skill สู้ไม่ได้ครับ ต้อง warp หนีก่อน แล้วยังไงฮะ สองตัวนี้มาดันกลาง ดันทันหรือเปล่า กดรีพาครับ แตกไปหนึ่ง เบ
Lightning will always
เต่าปากกระดองลงมาใบ
The Legion have
The clouds darken.
โอ้ย ได้ป้อมด้วย
destroyed a Hellborn tower.
แล้วพาไป เร็วๆตีบ้านไว้ตีบ้านไว้
The storm strikes.
โอ้ยเจอเจลาตีครับ แล้ววาร์ปกลับ อ้าวรอดอยู่ เฮ้ย ได้ป้อมกลางคืนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้บ้านแรก ไม่มี damage ตีอ่ะงั้นเหนื่อย หน่อย
Feel my wrath.
ก็ต้องรอ creep ตี
Ride the lightning.
อ่ะตอนนี้สกอร์ก็ทันเดอร์สามตัวครับคนละสิบเจ็ดยี่สิบกว่าตัว เบเฮฝั่งนี้ฮะศูนย์ได้ห้าครับกับสองได้สิบฝั่งตรงข้ามเยอะสุดคือเต่าครับสิบห้าตัว แต่ว่าน่าจะได้คิวเบเฮแหละ ได้คิวตัวใกล้มันนะ
The elements are restless. I always strike twice.
อ๋อเต่าก็กิมมอแยกล่างโนโซน ตัวนี้แม่งแข่งมีฮาร์ดพาไป เฮ้ยเพื่อนช่วยพาหน่อย เออ อ่ามีคนช่วยผ่าครับผม
Ride the lightning.
โนแมนมาอีก เรียบร้อย
Steady on, old chap. Contemptible.
The storm strikes. I am here.
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามตายสามแล้ว เอาเบเฮน่าจะมี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ออกดูมแจกอะดู ดูทรงแล้วอะ ดูทรงแล้วดูมแจกฝ่ายตรงข้ามแน่นอน
Feel my wrath.
อ่ะทันเดอร์ก็ต้องสู้ครับคอนก็ไม่ได้ครับไอ้สองตัวเบเฮไม่กดให้ ยอมแพ้ก็ไม่ได้มีแต่ก็ต้องสู้วะ
A Hellborn
อ่าได้บาบาเลกลางคืน
has been destroyed. A Hellborn
อ้าวสวยครับได้บากลางคืนเจลา
been destroyed.
ไอ้เหี้ยแม่งปิดทางไม่ให้ไปต้องวาร์ปหนีเอ้าวาร์ปไม่รอไม่ได้ เอาบิงมาสู้เลยอ่าไม่ให้กลับเหรอ ไม่ให้กลับก็สู้ดีครับไม่ให้กลับก็สู้ดี
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูให้สิบเนี่ยเร็วๆเจอกันตี เจอกันตี damage อันน้อยนิด
Hellborn barracks has been destroyed.
ว้าบนว้าบน
A Hellborn
เอาครับโนแมดมาแล้วว้าไปแล้ว
been destroyed.
เอ้ยรอด
Ride the lightning.
อ้าวได้คืนก่อนสองบาร์เฉย แต่เบเฮตัวนี้น่าจะกลิ่นไม่ดีดูแล้วน่าจะออกดูให้ฝ่ายตรงข้ามว่ะ มาอีกบาร์เดียว มา
We move with the winds. With a bolt of fury!
อืมโนแม่พันหกนี้ตายอยู่นะพาวันละทีอ่ะ กูแทงเอง <laughs> มีทันเดอร์ตัวแข่งอ่ะ
Ride the lightning.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มีทันเดอร์ สายตีทันเดอ ร์สายแทง ทันเดอร์สาย skill อ่า
Structure is under attack.
<laughs> แบ่งแยกกันไป
A Legion barracks has been destroyed.
เอาฟิก เฉยเหรอ เอาละครับยังไงเจลา
A Legion barracks has been destroyed.
ไปตรงข้าม ดันสวน
A Hellborn tower.
เรียบร้อยครับเจอเสก ตีบ้านไปครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไปตรงข้ามดันสู้ ดันสู้ว่ะดันสู้
A Hellborn barracks has been destroyed.
เรียบร้อยฮะ เหลือป้อมบนครับ เอ้ยจะแตกแล้วอย่าเพิ่งกลับดิอย่าเพิ่งกลับจะแตกแล้วกลับไปไหนอ่ะ
Clouds darken.
A Hellborn
เออโอเคฮะได้สามทางก่อนนะครับ
is under attack. Have destroyed a Legion tower.
ยังไงกลับได้ไหมเอ่ย โนแม่กับสแคปดันอยู่ ไอ้สองตัวไม่มีวาร์ปแล้วครับโดนตัดไปแล้ว อืมตัวนี้ใส่
We move with the winds.
ตี <laughs> อาคอนวิงโบ อ่าเสกไปก่อนนะพาเพื่อนนี้พากันไหม อ่ากลับมาได้สามทางก่อนนะครับ กูทำตีเองอันนี้ครับพาอีกทีครับเรียบร้อย ไอ้ทันเดอร์โดนไปสองบาร์ฝั่งข้ามสามบาร์แล้วครับ เดี๋ยวมีดูมแล้วสแคปสแคปมีดูมได้ไง นั่นไงฮะเบเฮไฟดาวไปแจก
Move with the winds.
ขอนั่งหนักหน่อยเพื่อน ได้เท่านี้จริงอ่ะ โอ้ย เดือดว่ะ
The clouds darken.
<laughs> ไอ้สองตัวนี้ มาปั่นได้ยัง ก็ยังแพ้อยู่
ระวัง
เอ้ยผ่ามาผ่าแล้วผ่าแล้วผ่าแล้ว ตายแล้วโอ้ยกีบตีตาย
The elements are restless.
<laughs> จะมาดันนะครับ ยังไงฮะเต่ามีดูมมาดิ มา
Feel my wrath.
ทันเดอร์ตัวนี้ใส่ตีครับ ทันเดอร์อีกตัวหนึ่งมารอช่วย สู้มันสู้หุ้ย
The clouds darken.
ยิงแยกล่างสองทีว่ะ มีรีสกิลด้วย เจอผ่าเข้าไปครับ มันจะหลบได้
Regeneration.
มีผ่าอีกไหม โอ้ ไม่มีแล้ว อ่า ไอ้นี่ไปช่วยดันเฉย
Invisibility.
ยังไงดีครับ <laughs> ไปยอม พวกมึงกระจอกจังอ่ะ เออ กระจอกแบบนี้เพื่อนกันอ่ะดีละ
The clouds darken.
อ้าว เจอเซครับ เจลาว่าไง อาเบเฮตันโดนด้วย อ้าว วิ่งแล้วจังหวะนี้ ไอตัวนี้จะมาปิดทางแล้ว นั่นไง โอ้โห
Ride the lightning.
เอ้ย ทันเดอร์ตัวนี้ไม่มีบลิง สวนได้อย่างนี้ โอ้ย กดตัวทองเอาวามหนีครับ แล้ว อือหือ อันทีไปก่อน เดี๋ยวตาย เอือ
The Legion have destroyed a
The elements.
อ้าว ชิบ หายแล้ว
Hellborn tower. Retribution.
เอาตายไปสองครับ แล้วซื้อเกินมา อ้าว โดนไล่ล่าแล้ว เอ้ย เบเฮมาปิดทาง เอาอี เอาสวยครับ และนูแม่ไปคิวเบเฮเพื่อนมึงทำไม <laughs> อุตส่าห์มาปิดทางให้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ้าว ตัว นี้ไปแอบดันเฉย เฮ้ย ตัวนี้ไปดันว่ะ อ้าว เสกไปครับ เสกเจลาไป คีปตีบ้าน ยังไง คีปตีอยู่ คีปตีเรียบร้อย
God save the Queen!
ครับผม กลับมาชนะ โอเคก็ไปแล้วครับ
Legion wins!
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอด่ากันยับเลย